ยึดมั่นรู้รักสามัคคี เมล็ดพันธุ์แพร่ขยาย งอกงามทั่วแผ่นดิน ภายหลังจากการก่อตั้งสมาคมเมื่อปี 2505 คุณสนิทวีรวรรณ คุณก๊กอัง และคุณบุญสมบุญยนันกิจ ได้นำคณะไปพบสมาคม หรือชมรมตระกูลลิ้มในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเรียนเชิญเข้าร่วมกับสมาคม จนมาถึงคุณสุทธิเลิศหิรัญวิบูลย์นายกสมาคมคนที่ 5 ได้กระจายการบริหารงานออกเป็นภูมิภาค เพื่อเข้าถึงพี่น้องลูกหลานได้ใกล้ชิดขึ้น ต่อมาคุณสมานลิ่มทองแท่ง นายกสมาคมคนที่ 11 ไปเยี่ยมเยียนกระชับความสัมพันธ์กับสมาคมและชมรมต่างๆทั่วประเทศ ปัจจุบัน ลิ้มภูมิภาคประกอบด้วย สมาคม ชมรมภูมิภาค 68 แห่ง 7 อนุสรณ์สถาน สมาคม ชมรมตระกูลลิ้มบ้านเกิด 10 แห่ง ศาลเจ้าแม่ทับทิมตระกูลลิ้ม 1 แห่ง มีสมาชิกทั่วประเทศรวม 4,083 ราย